ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงแห่งการรีเมคคลิปนะครับ เอาจริงๆก็ไม่รู้ไปทำอะไรก็เอาคลิปเก่า สาม ปีก่อนนี่แหละมารีเมคนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปนี้หัวข้อที่น่าสนใจมาก พระเอกไร้เพื่อนครับ คือฟังแล้วแบบเอยแม่งใช่อ่ะมาเลงดีน่าทำก็จะเป็นอนิเมะแนวๆเนี่ยพระเอกไร้เพื่อนไม่เข้าสังคมเงียบๆในหัวข้อที่ชื่อว่า 7 อนิเมะพระเอกสายโดดเดี่ยวไร้เพื่อนไม่เข้าสังคมนะครับจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะ มาเริ่มที่เรื่องแรกดีกว่านะครับ คือถ้าเกิดไร้เพื่อนเนี่ย ก็ต้องชมรมคนไร้เพื่อนดิ เออ ชื่อเรื่องมันบอกอยู่ใช่ไหมโบคุวะโทโมโดจิกาซุคุไนก็เป็นเรื่องราวที่ออกความเป็น love comedy นะ เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มที่ไร้เพื่อนตามหัวข้อของวันนี้เนี่ย แต่มันมีเหตุผลที่มันไร้เพื่อนนะ ฟังไปแล้วแบบก็น่าสงสารเหมือนกัน ไม่ได้เป็นที่ตัวมันเองหรอก แต่ว่าเป็นที่บุคลิกภาพภายนอกอะเหมือนนักเลงไง แต่งตัวที่แบบพับขากางเกงเหมือนกุ้ยชัดๆ และแถมเป็นคนที่ผมทองแต่กำเนิดใช่ไหมเป็นลูกครึ่ง พวกคนอื่นภายนอกเนี่ยก็มองว่าแบบเอ้ยนี่มันนักเลงนี่ว่ามันโกกผมเออ feel ประมาณแบบเป็นแยงกี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นลูกครึ่งแถมยังเป็นนักเรียนปริศนาที่ย้ายเข้ามาเรียนใหม่ในโรงเรียนปิดอีกด้วยคือโรงเรียนที่พระเอกย้ายเข้ามาเนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างปิดไงไม่ค่อยรับเด็กกลางเทอมใช่ไหมล่ะแต่พระเอกเนี่ยมันสามารถย้ายเข้ามาได้ไงก็เลยมีข่าวลือว่าแบบเออมีอำนาจมืดช่วยให้เข้ามานะโดนไล่ออกจากที่เก่าแต่ว่ารู้จักกับผอเนี่ยก็เลยเข้ามาที่นี่ได้ก็รู้จักจริงๆนั่นแหละใช้เส้นสายเข้ามาจริงๆแต่ว่ามันไม่โดนไล่ออกไงมันมีปัญหาต้องย้ายมาเรียนที่นี่ด้วยปัจจัยมากมายที่มันส่งกันขนาดนี้นี่แหละนะครับพระเอกก็เลยแบบสังคมรังเกียจเลยมาเรียนแล้วไม่มีเพื่อนเขารู้จักกันหมดแล้วไงคนมันเชื่อแบบนี้แล้วว่าพระเอกมันไม่ดีมันก็แบบเข้าหาใครมันก็ลำบากนะครับเข้าหาคนคนก็กลัวพระเอกก็เลยแบบโอ้โหอยู่คนเดียวแบบ เศร้าๆมากทั้งที่เป็นคนดีของสังคมไม่คดไม่โกงกินนะแต่ก็ไม่มีเพื่อนครับก็เลยนี่แหละไปเจอใบสมัครชมรมหาเพื่อนเนี่ยชมรมลับก็เลยไปสมัครเข้าชมรมคนไร้เพื่อนตามชื่อเรื่องนี่แหละนะครับก็ไปมีเพื่อนอยู่ที่ชมรมนั้นไปมีฮาเร็มอะไรก็ทำกิจกรรม love com กันเออนะไม่ใช่หัวข้อหลักแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องตำนานนะถ้านึกถึงแบบไร้เพื่อนก็ต้องเรื่องนี้อ่ะหนึ่งในนั้นอ่ะจริงปะ ต่อมาดีกว่านะครับพระเอกดีๆในโลกอนิเมะเนี่ยมันมักจะมีเหตุผลให้สังคมรังเกียจนะเรื่องนี้ก็ด้วยอิจิบันอูชิโร่โนะไดมาโอนะครับเป็นอนิเมะฮาเร็มที่เก่าแล้วแหละเอาจริงๆก็ไม่ได้อยากแนะนำหรอกนะถ้ามันไม่ไร้เพื่อนก็คงไม่ใส่มามันไม่มีอะไรอ่ะก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีที่พระเอกนี่แหละนะครับชายหนุ่มที่เป็นคนดีอีกแล้วนิสัยก็ดีมากเลยนะถึงแม้จะเป็นแบบลูกกำพร้าใช่ไหมถูกเลี้ยงดูมาโดยโบสถ์เนี่ยแต่ก็มีความฝันที่แบบยิ่งใหญ่อยากจะเป็นนักบุญอยากจะช่วยเหลือคนอื่นให้ได้มากที่สุดเป็นนักบุญเนี่ยมันจะแบบช่วยคนได้จากพวกแบบปีศาจใช่ไหมก็เลยนี่แหละตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะครับมุ่งมั่นมากว่าจะเข้าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนระดับเทพเลยแต่ว่าโรงเรียนนี้มันประหลาดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนที่จะมีการทำนายอนาคตของนักเรียนตั้งแต่เข้าเรียนเลยเพราะถ้าเกิดทำนายได้จะให้เรียนได้ตรงสายที่ตัวเองจะเป็นในอนาคตได้ใช่ไหมเพราะงั้นจะเป็นสุดยอดได้ซึ่งพระเอกเนี่ยตอนแรกเนี่ยหวังจะเป็นนักบุญแล้วแม่งคิดเลยนะว่ามันต้องได้เป็นแน่นอนโลกสวยไงแต่โชคชะตามันไม่ได้ครับเพราะพระเอกเนี่ยไม่รู้ที่มาที่ไปใช่ไหมเราเป็นลูกกำพร้าก็ถูกจัดทำนายว่าเป็นจอมมารไปซะงั้นแหละนะครับหลังจากนั้นนี่ยากเลยเพราะแบบคนอื่นจะถูกทำนายเป็นอาชีพแบบธรรมดาธรรมดากันใช่ไหมแบบฝั่งดี ดีๆบ้างอาจจะไม่ดีบ้างแต่ว่าพระเอกนี่คือเลวสุดแล้วครับจอมมารก็เลยสังคมรังเกียจเลยอยู่โรงเรียนไม่มีใครคบนะครับคนก็เข้าใจว่าไอเนี่ยเนี่ยทำชั่วๆมาแน่นอนเลยอนาคตจะเป็นจอมมารคบด้วยไม่ได้ครับแต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยมันดีไงเออคนดีไงก็เป็นคนดีใช่ไหมก็จะใช้พลังที่เป็นจอมมารของตัวเองนี่แหละนะครับทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนโลกอนิเมะแห่งนี้นี่แหละช่วยเหลือคนอื่นหลังๆก็มีเพื่อนมีฮาเร็มตาม step นั่นแหละนะต่อมานี่ก็ตำนานเหมือนกันนะเอาจริงไร้เพื่อนผมนึกหน้าคนนี้ขึ้นมาคนแรกเลยก็คือเรื่องยาฮาริชีวิตรักไม่สดใสเลยสักนิดเนี่ยเออมาถึงบ่นขนาดนี้เนี่ยชื่อเรื่องบ่นๆเพราะว่าชีวิตในโรงเรียนของพระเอกตอนแรกๆเนี่ยมันก็ไม่สดใสจริงๆนั่นแหละเพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีคนคบใช่ไหมล่ะพระเอกแล้วไม่ใช่เพราะดวงเลยนะเป็นทัศนคตินิสัยของพระเอกล้วนๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบนิสัยมีความต่อต้านสังคมนิดๆเอาจริงๆก็แบบ introvert ทั่วไปนะครับมั้งเอาเป็นว่าพระเอกเนี่ยน่าจะหนักหน่อยแล้วกันเพราะว่าเป็นตั้งแต่สมัยเด็กสมัยมต้นแล้วก็ไม่ได้ค่อยเข้าสังคมอะไรมากพอขึ้นมปลายเนี่ยก็เหมือนเดิมไม่มีใครคบเหมือนเดิมมันไม่เข้าหาใครนะครับแล้วคนอื่นก็ไม่เข้าหามันด้วยรูปแบบหน้าตาก็ไม่รับแขกใช่ไหมแล้วแถมไม่เข้าหาคนก็แบบไม่มีคนคบชอบทำตัวเป็นหมาป่าเดียวดายฉายเดี่ยวแต่ว่าอาจารย์ที่รักเนี่ยนะครับโอ้โหอาจารย์แบบเห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยต้องแย่แน่นอนเลยไม่อยากจะให้ลูกศิษย์เนี่ยกลายเป็นฮิคิโคโมริอนาคตไม่มีใครคบไงก็เลยต้องแบบเนี่ยพาไปเข้าชมรมนะไปทำกิจกรรมชมรมอีกแล้วเหรอซึ่งพอได้มาเข้าชมรมแห่งนี้เนี่ยแหละนะครับชมรมอะไรก็รู้กันอยู่แล้วก็อย่างที่คิดนั่นแหละก็มามีเพื่อนอยู่ที่ชมรมแห่งนี้เพื่อนสาวๆใช่ไหมมามีเมียได้เข้าสังคมกับเขาบ้างจากเดิมที่ไม่เข้าเลยเนี่ยก็ได้เข้าได้ไปทำกิจกรรมชมรมก็จะได้รู้จักกับคนมากขึ้นทีนี้ละคนก็รู้แล้วว่าพระเอกเนี่ยมันแบบมันไม่ได้แย่นะมันดีเออมันแบบเป็นมันแค่นิสัยอย่างนี้เท่านั้นเองก็เลยแบบมีเพื่อนมีแฟนกลายเป็นชีวิตจากเดิมที่ไม่สดใสเลยสักนิดกลายเป็นชีวิตสีกุหลาบเอาจริงๆเป็นอนิเมะที่โคตรสนุกเลยนะเรื่องนี้เนี่ย ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็เก่าแล้วเหมือนกันนะสังคมรังเกียจเหมือนกันก็คือเรื่องโนคัมครับปรนัยบังคับเลือกคือพระเอกเรื่องนี้เนี่ยจะดูว่าเป็นพระเอกพิมพ์นิยมนะดูดิแบบว่าเป็นพระเอกแบบโอ้โห standard พระเอกเลยอะดูแล้วแบบแล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบไม่เข้าสังคมด้วยนะแบบไม่ใช่ type ที่สังคมรังเกียจแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับทำให้สังคมรังเกียจจากเดิมเนี่ยที่ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาทั่วไปกลับได้รับความสามารถสุดแปลกประหลาดมาคล้ายๆกับระบบในอนิเมะในมังฮวายุคสมัยนี้ที่เป็นระบบที่แบบให้เราเลือกอะไรต่างๆขึ้นมาตรงข้างหน้าเรานะครับแต่อันนี้เป็นปรนัยบังคับเลือกนะครับเลือกทางเดินในชีวิตไงแบบถ้าเกิดเจอทางแยกนี้เนี่ยเออระบบจะบังคับเลือกเลยว่าคุณจะต้องเลือกตัวเลือกนี้หรือตัวเลือกนี้เท่านั้นซึ่งพระเอกเนี่ยเหมือนถูกระบบควบคุมชีวิตเลยนะเพราะว่าทางเลือกแต่ละอย่างที่มันจัดมาให้เนี่ยนะครับเสื่อมโทรมมากเสื่อมทรามไม่ใช่เสื่อมโทรมเสื่อมทรามมากเพราะว่าแต่ตัวเลือกเนี่ยสมมติว่ามีสาม choice สอง choice เนี่ยก็จะมีแบบแย่แย่มากแล้วก็แบบซ้ำซามไปเลยอ่ะเออแล้วไม่เลือกไม่ได้ด้วยนะถ้าไม่เลือกเนี่ยจะโดนลงโทษครับทำให้พระเอกเนี่ยจากเดิมที่เป็นคนธรรมดานะครับกลายเป็นคนซ้ำซามในโรงเรียนไปชอบพูดอะไรแต่แปลกๆกำกามมาเออแบบเหมือนลวนลามคนอื่นด้วยคำพูดตลอดเวลาเพราะว่าแบบระบบมันจัดมาให้อย่างนี้ไงก็เลยกลายเป็นคนประหลาดไปนะครับได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในห้าตัวประหลาดของโรงเรียนไม่มีใครอยากยุ่งแต่ก็เหมือนเรื่องบนๆไอความซามที่ได้รับมาเนี่ยมันทำให้ไปเจอกับแบบพัวพันกับหญิงสาวแทนไงมีหญิงสาวมามากหน้าหลายตาเข้ามาหลง ต่อมาดีกว่านะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับข้างบนเหมือนกันนะ แรกๆก็ดีเป็นที่รักของทุกคนเฮนไตโอจิทูวาลาวาไนเนโกะครับ องค์ชายจิตป่วนกับน้องเหมียวยิ้มยากเรื่องนี้แหละ พระเอกตอนแรกๆก็เป็นที่รักนี่แหละนะครับ เพราะว่าพระเอกเนี่ยถึงแม้ภายในนะครับจะเป็นพวกหื่นๆเหมือนเราๆนี่แหละนะครับ แต่เก็บไว้ในใจไงไม่บอกใคร แต่พระเอกเนี่ยมันก็เป็น lucky man เบอร์ใหญ่ด้วย เพราะว่าแบบไม่ว่าจะทำอะไรหื่นแค่ไหนก็ตาม มีจุดมุ่งหมายหื่นแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าพระเอกเนี่ยมันกำลังทำเรื่องดีๆอยู่เว้ย เออฮาทำอะไรอื่นๆแต่คนเข้าใจผิดจนกลายเป็นสรรเสริญจนกลายเป็นที่รักของคนทุกคนนะครับพระเอกเนี่ยก็โอ้ยแบบเป็นที่รักเลยแต่ว่าลึกๆในใจเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงแล้วไม่อยากเป็นด้วยก็เลยแบบไม่อยากจะเสแสร้งอีกต่อไปนะครับมันไม่ตรงใจคนหื่นหื่นก็อยากบอกหื่นก็เลยไปขอพรกับเทพเจ้าเทวรูปแมวที่อยู่บนภูเขานะครับที่จะสามารถบันดาลอะไรก็ได้ให้เป็นจริงเนี่ยพระเอกก็ไปขอพรว่าเอ้ยไม่อยากเป็นคนเสแสร้งอีกต่อไปแล้วไม่อยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นคนตรงไปตรงมาหื่นก็บอกหื่นซึ่งก็ได้ตามนั้นเลยเทพเจ้าแมวก็ประทานพรให้ว่าพระเอกเนี่ยจะไม่สามารถเสแสร้งได้คิดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นคิดอะไรก็จะพูดออกอย่างนั้นทำให้กลายเป็นคนหื่นธรรมดาจากเดิมที่กลายเป็นหื่นโชคดีใช่ไหมกลายเป็นคนหื่นธรรมดาหลังจากนั้นนี่สังคมรังเกียจเลยเพราะว่ามันกลายเป็นไอ้หื่นธรรมดาแล้วไงก็เลยไม่มีคนคบนะครับอยู่ตัวคนเดียวกลายเป็นที่รังเกียจของนักเรียนทั่วไปแต่ว่าก็เหมือนเรื่องบนๆพอสังคมรังเกียจปุ๊บมีสาวมาติดซะอย่างนั้นนะเออมีน้องนู้นน้องนี้พี่สาวของน้องคนนั้นก็มาชอบเหมือนกันเออเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นแนวรักๆแบบจริงจังพระเอกสังคมรังเกียจเรื่องโทราโดระยายเสือใสกับนายหน้าโหดจริงไหมเรื่องนี้เนี่ยแรกๆพระเอกก็สังคมรังเกียจมากเหมือนกันเหตุผลคล้ายๆกับชมรมคนไร้เพื่อนคล้ายๆกันเพราะพระเอกเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาโหดมากตามชื่อเรื่องเลยนายหน้าโหดพระเอกเรื่องนี้เนี่ยหน้าเหมือนนักเลงมากเพราะว่าพ่อเนี่ยก็เป็นแบบจิ๊กโก๋มาก่อนใช่ไหมแบบเป็นกุ้ยกุ้ยอ่ะทำให้พระเอกเนี่ยได้ความตาขวางความเป็นนักเลงมาจากพ่อไปที่ไหนมีแต่คนกลัวนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยพระเอกเรื่องนี้เนี่ยแม่งเป็นคนดีแบบสุดๆเลยเอ้ยเหมือนกันอีกแล้วเหมือนกับชมรมคนไร้เพื่อนอีกแล้วเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันต้องตัดสินกันที่ภายนอกก่อนไงเรื่องปกตินะครับทำให้พระเอกเนี่ยแค่เปิดเทอมใหม่ก็ไร้คนคบเลยทันทีแถมยังมีข่าวลือว่าไปไถตังค์นักเรียนคนอื่นอีกทั้งที่จริงๆแล้วไปเก็บกระเป๋ามาให้เขาไงแต่เขาคิดว่าไถตังค์ไงก็เลยแบบโอ้โหอะไรนั้นสังคมรังเกียจมากขยับนิดขยับหน่อยเพื่อนๆก็กลัวนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแบบพอเรียนอยู่ด้วยกันไปกันมาอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยก็ค่อยๆรู้จักนิสัยกันมากขึ้นเพื่อนๆในห้องเนี่ยก็รู้จักกันผ่านกันทำกิจกรรมชมรมในรั้วโรงเรียนของเราแบบหนุ่มสาวใช่ไหมล่ะก็จะมีกิจกรรมอะไรมากมายตามสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นก็ทำให้เห็นนิสัยใจคอว่าพระเอกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคนดีนะมันแบบช่วยเหลือคนอื่นตลอดเลยแบบมีหน้าที่อะไรก็แบบทำเต็มที่อ่ะเออแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็เหมือนกันมีสาวๆมาติดพันเยอะมากเหมือนกันตอนแรกไม่มีคนคบนะอยู่ไปอยู่มาแล้วมีสาวๆมาติดพันเยอะใครใครอยากดูก็ลองไปหาดูแล้วกันนะเรื่องนี้ผมว่าครบเครื่องเรื่องแนวรักๆมากแนะนำ ต่อมาดีกว่านะครับเออเรื่องนี้ก็เก่าเหมือนกันนะแต่ว่าเพิ่งมาสนใจดูตอนมาทำคลิปรีเมคนี่นี่แหละสุริธามะเหล่าสหายนักตกปลานะครับเรื่องนี้ก็ออกโดยพระเอกนี่ตอนแรกๆที่แบบอาการหนักมากนะเพราะว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้จริงๆอะ feel คล้ายๆกับโคมิซังเลยคือแบบไม่ได้มีปมอะไรมากมายนะแต่มันเป็นนิสัยอะพระเอกมันแบบนิสัยไม่สามารถสื่อสารกับคนน่ะคือสื่อสารแย่มากอะคือจะคุยกับเพื่อนเนี่ยก็แบบโอ้โหแบบฮึบแล้วฮึบอีกก็ยังไม่สามารถคุยกับใครได้ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนนะครับไม่ได้สังคมรังเกียจหรอกไม่มีเพื่อนเข้ากับใครไม่ได้เลยคืออาการหนักใช่ไหมล่ะลองลองไปดูแล้วกันจะเข้าใจนะครับแต่ก็ได้มีโอกาสนะเพราะว่าได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนใหม่แล้วที่นี่เนี่ยมันมีแบบมันมีบรรยากาศรอบตัวที่มันเข้ากันกับพระเอกที่มีปัญหาพอดีไงโชคชะตามันเข้ากันเพราะว่าได้เจอกับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆใช่ไหมล่ะที่แบบมีเพี้ยนเพี้ยนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าที่สำคัญก็คือการที่คนแบบ introvert จะมีเพื่อนเนี่ยก็ต้องแบบมี activity ที่ทำร่วมกันใช่ไหมเออแบบเรื่องนี้ก็จะไปตกปลากับเพื่อนทำให้สื่อสารกับเพื่อนได้มากขึ้นเพราะมีการอดิเรกที่ทำร่วมกันไปทำกิจกรรมอะไรกันหนุ่มๆไปตกปลากันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนกันเออแบบมันผมว่ามันดูแบบจริงดีอย่างเพื่อนที่เราคบกันมาแบบยาวๆเงี้ยมันต้องมี activity ที่ทำร่วมกันใช่ไหมอย่างผมก็แบบเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยบางคนที่ถึงคบกันมาถึงปัจจุบันก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันมีระบายนิดนึงด้วยแต่เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเร็วๆนี้เลย